ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆพอดีมา รับน้อง เอฟ ซี นะครับ ก็จะเดินทางไป อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับกาญจนบุรีเพื่อจะไปปิล๊อกกันนะครับวันนี้ก็มีน้อง เอฟ ซี พี ซี เอ็กซ์ สีแดงนะครับล้อทองร่วมเดินทางกันไปด้วยนะครับ ขณะนี้เวลาตีสามครึ่งครับ
ในวันนี้ผมทิดแพงก็ได้ออกเดินทางกับน้อง เอฟ ซี นะครับเพื่อจะเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ แล้วก็จะแวะไปชมเหมืองเก่าปิล๊อกนะครับในหมู่บ้านอีต่องซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เดี๋ยวครับเพื่อนๆพอดี เจอปัญหาครับดู กระเป๋าเอียงครับ เดี๋ยวต้องแก้ครับตอนนี้เพิ่งขี่มาจากชลบุรีได้สามสิบกว่าโลเองครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ผมก็อยู่นครปฐมนะครับ พักรถจุดแรกปั๊มปตทนครปฐมนะครับ วันนี้ก็เดินทางกับน้อง เอฟ ซี นะครับน้องต่อนะครับ พี ซี เอ็กซ์ สีแดง ส่วนผมก็น้อง Big Blue นะครับ เหมือนเดิมนะครับเป้าหมายเราคือจุดแรกคืออุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาร้อยกว่าโลแล้วโดนฝนตั้งแต่นะครับ บางบ่อครับยาวมาจนถึง นครปฐมนะครับ ฝนก็ได้หยุดแล้ว ตอนนี้ก็จอดพักรถจุดแรกนะครับ ตอนนี้ให้น้องๆเขาไปพักผ่อนก่อนนะครับกดติดตามช่อง pinya story นะครับคนชลพาเที่ยวนะครับวันนี้พาไปปิล๊อกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราพักผ่อนกันครับ
หลังจากเราพักผ่อน ในปั๊มน้ำมันที่จังหวัดนครปฐมแล้วแล้วก็มุ่งหน้าเดินทางกัน ต่อเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดกาญจนบุรี ในยามเช้านั้นอากาศก็สดชื่นนะครับรถไม่ค่อยเยอะ โดยเส้นทางนี้ผมก็ให้น้องต่อนะครับ เอฟ ซี จากบ่อทองเป็นคนนำทางผมไปตลอดทางเลยนะครับ
ใจก็อยากได้ X-Max แต่ไม่มีปัญญาซื้อ
<laughs> นี่เราก็ถึงไฟแดงอำเภอโป่งนะครับ
ตอนนี้มันน่าจะเข้าแล้วมั้ง เนี่ยมันน่าจะเข้า การหรือยังไม่รู้นะ
โป่งอยู่
อ๋อยังราช
เหมืองปิล๊อกนั้น เป็นสถานที่ที่ผมตื่นเต้นมากในการเดินทางครั้งนี้ เพราะผมได้ศึกษาและดูตามคลิปต่างๆ ทาง channel หลาย channel ก็เกิดความรู้สึกว่า สักวันเราจะต้องไปพิชิต เหมืองปิล๊อกนี้ให้ได้ เพื่อไปชมบรรยากาศ ความสวยงามและเป็นธรรมชาติของเหมืองนี้ ซึ่งเหมืองปิล๊อกนั้น ก็เป็น เหมืองเก่าที่เคยรุ่งเรืองในอดีต โดยมีคนงานเหมืองถึงหกร้อยกว่าคนที่ทำเหมืองในยุคนั้น ในอดีตเหมืองปิล๊อกจะเจริญรุ่งเรืองมาก และมีโรงหนังถึงสองโรงด้วยกัน เป็นที่มีความเจริญ เป็นเหมืองแร่ ที่แร่ได้ราคาสูงมาก หลังจากเศรษฐกิจโลกตกต่ำก็ทำให้เมืองนี้ต้องปิดตัวลง ผู้คนต่างทยอยออกจากเหมือง ทิ้งไว้แต่ความสวยงามในอดีต และในปัจจุบันนั้นเหมืองปิล๊อกก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ก็เดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันนะครับ อาหารเช้ามื้อนี้ไข่พะโล้ครับเพื่อนๆ
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนหมายเลขสามสองสามแล้วเลี้ยวซ้าย
ทานข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ถึง ในตัวเมืองกาญจนบุรีแล้วครับเพื่อนๆกำลังมุ่งหน้าสู่ทองผาภูมินะครับ อีกหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับน้ำแควไหมครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยครับ แม่บ้านโทรมาหานะครับ เป็นห่วง เดินทางต่อนะครับ โอ้เพื่อนๆครับดูครับกาญจนบุรีนะครับภูเขาล้อมรอบนะครับสวยงามมากเลย
เติมน้ำมันก่อนเปล่าผมไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะมีปั๊มหรือเปล่า
ฮะ อ๋อไม่เป็นไรหรอมันขับได้ประมาณสักร้อยห้าสิบโล น้องเขาเป็นห่วงกลัวผมน้ำมันหมดนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าแถว ทองผาภูมิจะมีน้ำมันไหมก็ต้องไปวัดใจกันตรงนั้นนะครับแต่ว่านี่ครับเพื่อนๆดูภูเขาครับ นี่นะครับกาญจนกาญจนบุรีนะครับสวยงามมาก สุดยอดเลยครับกาญจนบุรี สวยงามครับ
ระหว่างตอนที่เราขี่เข้าตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนั้นนะครับ ระหว่างทางที่เราจะต้องไป ทองผาภูมินั้น เส้นทางจะเต็มไปด้วยภูเขาและแม่น้ำนะครับ
จอดพักข้างทางครับแล้วก็เจอพี่พลเมืองดีนะครับ เขาคิดว่ารถของ ของพวกผมเป็นไรนะครับก็จอดถาม เขาใจดีมากเลยครับพี่คนนี้ไปสังขะนะครับเราไปปิล๊อกเดินทางกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เขาอยู่ตรงหน้าเลยครับเป็นฉากกั้นสวยงามมากเลยครับ อุดมสมบูรณ์มากครับธรรมชาติในช่างสวยงามจริงๆนะเพื่อนๆ ดูครับ เป็นภูเขากั้นเลยนะครับอยู่ข้างถนนนะครับ ที่สองนะครับเพื่อนๆมาเติมที่ ใกล้จะถึงทองผาภูมิแล้วครับ เกี่ยวนะครับ อี ยี่สิบเต็มถังครับ
เติมนี้ยี่สิบผสมไปเลยก็ได้ครับ
เอาให้มันล้นเลยครับพี่ เป็น สะพานข้ามแม่น้ำ อะไรนะครับเพื่อน อยู่ในทองผาภูมิครับสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ข้างหน้าก็เป็นภูเขานะครับตอนนี้เราเข้าทองผาภูมิแล้วนะครับ อีกหกสิบกว่าโลถึงปิล๊อกนะครับฝนก็จะ อยู่ผ่ายอย่างนี้ยาวเลยนะครับฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ ก็ทำถนนนะครับ เขื่อนนะครับเพื่อนๆ เขื่อนวชิราลงกรณ์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวขากลับนะครับ จะพาแวะชมเขื่อนนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับเห็นเห็นไหมครับ สวยงามมากครับ น่าจะเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ก็จะมีผู้คนลงไปด้านล่างนะครับ ทางเข้าเขื่อนน่าจะอยู่ทางทองผาภูมิ ก็ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับเอาเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ
ยิ่งพวกเราขี่มอไซค์เข้าใกล้อุทยานผาภูมิมากเท่าไหร่ ใกล้จะถึงปิล๊อก ก็จะพบเจอกับเส้นทางธรรมชาติที่งดงาม เต็มไปด้วย สองข้างทางที่เต็มไปด้วยป่าเขาและแม่น้ำ แต่ระหว่างทางก็ใช่ว่าเราจะราบรื่นนะครับ เพราะเราต้องพบเจอกับหลุม พบเจอกับโค้งถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง และทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระ ระยะทางจากตีนเขาขึ้นไปถึงอุทยานนะครับ ยี่สิบ กว่าโล ใช้เวลาเกือบชั่วโมงในการขับขี่นะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคของพวกเรานะครับ เพราะสองข้างทางนั้น ก็มีวิวทิวทัศน์ ที่มองจาก หุบเขาลงมา สู่ข้างล่าง ก็จะเห็นวิวสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมกับการเห็นวิวในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ขับขี่ด้วยความ เพลิดเพลินและปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าหนทางข้างหน้านั้นจะเต็มไปด้วยหลุมด้วยบ่อและโค้งนะครับ แต่เป้าหมายของเราก็ยังคงเดิม ไม่มีท้อถอยนะครับ ขี่รถด้วยความเพลิดเพลินและอิ่มเอมกับบรรยากาศที่เราได้รับ อากาศเย็น ฝนรินๆนะครับ และวิวสวยๆ ทำให้เราหายเหนื่อยนะครับ ถึงแม้เราจะขี่รถกันมาหลายชั่วโมง นับชั่วโมงได้ก็เกือบสิบชั่วโมงกันเลยทีเดียว เราไม่ได้ขี่รถเร็วนะครับ เราขี่มาเรื่อยๆ ด้วยความเร็ว เจ็ดสิบ แปดสิบ มี เก้าสิบ บ้าง ร้อย บ้างในบางเวลานะครับ แต่ก็ขี่รถด้วย ด้วยความปลอดภัยและชมวิวข้างทางมาตลอดนะครับ เลยมาถึงที่หมายก็ใช้เวลาเกือบสิบชั่วโมง แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรค เพราะว่า ระหว่างทางนั้นวิวข้างทางที่ทำให้เราอิ่มใจ เป้าหมายก็ยังคงเดิมที่เราจะไปพักกันที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ และก็จะไปต่อกันที่ หมู่บ้านอีต่อง ไปชมเหมืองโบราณ เหมืองแร่ปิล๊อกนะครับ
เพื่อนๆครับ มองจากตรงนี้ไปก็จะเป็นหุบเหวลงไปครับ แต่วิวสวยนะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆดูนะครับ มาประมาณสัก ยี่สิบกิโลสุดท้ายนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยผิวทางที่ขรุขระอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ สลับ เปลี่ยนกับทางดีบ้างแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อมีปัญหานะครับ เบาดับเบาดับเลยนะครับ ยิ่งมาเจอสถานการณ์หลุมเยอะอย่างเงี้ยครับรถเดี๋ยวดับเดี๋ยวดับนะครับ ต้องเอาไปเข้าศูนย์ตอนขากลับไปกาญจนบุรีนะครับ สูงมากๆเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่เป็นจุดชมวิวจุดแรก ก่อนขึ้นถึงบ้านปิล๊อกนะครับประมาณสักสิบห้ากิโลนะครับ โอ้บรรยากาศสวยงามมากครับ ฝั่งนึงนะครับจุดชมวิว มองไปก็จะเห็นเขื่อนนะครับ เต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ นี่ก็เจอกลุ่ม nmax จากพระรามสองครับดูครับคุณลุงสุดยอดมากเลย <laughs> ก็เลยฝากสติ๊กเกอร์ครับให้พวกพี่ๆเขาครับกดติดตามช่อง pinya story นะครับคนชลพาเที่ยว อันนี้พวกพี่ๆเขาก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ นะครับนี่รถคุณลุงนะครับสุดยอดมากเลย ทางบางช่วงนะครับที่เทคอนกรีตแล้วสลับ กันไปนะครับ แล้วเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกันแล้วนะครับเพื่อนๆ
ขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เป้าหมายเราคือที่นี่นะครับเดี๋ยวเราต้องมาจ่ายค่า เข้าอุทยานนะครับ
เราถามจุดกางเต็นท์เขาก่อนนะ
เออเราต้องถาม มีจุดกลางเต็นท์ไหมครับพี่
มีครับผม อยู่อยู่ตรงไหนครับพี่ ข้างในเหรอ มันห่างจากตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตรครับ ห่างจากตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตร แล้วมีมีมีคนกางเยอะไหมฮะ ก็เยอะอยู่
เข้าไปในอุทยานใช่ไหมครับ ชำระค่าเข้านะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วค่ากางเต็นท์ด้วยค่ารถด้วย ก็เก้าสิบบาทนะครับแล้วก็สามารถไปเที่ยวชมน้ำตก ได้ ทางไปปิล๊อกนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อาแจคานอาแจคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อาแจคานอาแจคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่า
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับ ก็พอฝนตกก็จะมีไอหมอกนะครับปกคลุม ก็ถึงหมู่บ้าน อีต่องแล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับ อยู่ในหุบเลยนะครับเพื่อนๆอยู่ในหุบเขาเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อครับสวยงามมาก จะมีหมู่บ้าน ขนาด ใหญ่พอสมควรนะครับนะครับ อยู่ในหุบเลย ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้าน แล้วนะครับ ปิล๊อก การวันหยุดอย่างนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะครับ ที่ปิล๊อกแห่งนี้นะครับ บนยอดเขาก็จะมีพระพุทธรูปนะครับสวยงามมากเลย ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นบรรยากาศในเหมือง ทางเข้านะครับ เหมืองเก่าปิล๊อกนะครับก็จะมีน้ำใสสะอาดมีปลาคาร์ฟนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีมาก มีน้ำตกสวย ถ้าเพื่อนชอบ ทริปนี้ของผมนะครับทริป ปิล๊อกนะครับ ก็ช่วยกันกด ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามช่อง pinya story เพื่อเป็นกำลังใจกับผมได้ทำคลิป ใหม่ๆออกมานะครับวันนี้คนชลพาเที่ยวพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ กาญจนบุรีนะครับ บ้านอีต่องเหมืองปิล๊อก แล้วก็อุทยานทองผาภูมินะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาดูวิว หมอกนะครับ ก็จะเป็น feel บรรยากาศในหมู่บ้านอีต่องนะครับ เหมืองปิล๊อกนะครับ ก็จะมีของขาย เป็น หมู่บ้านแบบสไตล์คลาสสิกครับเพื่อนๆ มาเที่ยวชมกันได้ครับอยู่กาญจนบุรีนะครับปิล๊อก อันนี้ผมก็ เข้ามาหาข้าวกลางวันกินนะครับเพื่อนๆบรรยากาศร้านนะครับช้างแก่คลาสสิกโฮม บรรยากาศคลาสสิกมากเลยครับ
มันก็มีเต็นท์อะ
เรียบร้อยครับราดหน้า หิว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านอีต่องนะครับ
ใส่อันนี้แหละ น่ารักอะ
เย็นนี้ก็เหมือนเคยครับเพื่อนๆมาม่าต้มยำครับได้เจ้าภาพเลี้ยงครับน้องต่อนะครับ
เอา
ซื้อมาม่ามาเลี้ยงนะครับกำลังต้ม
เหงาเหงา มันจะมีแบบมืดกับแบบสว่าง ถ้ามืดก็จะมองเห็นข้างหลัง แต่ถ้าสว่างก็จะมองไม่เห็นข้างหลัง
ครัวสนามวันนี้เสนอนะครับอาหารญี่ปุ่นตามเดิม
โทรศัพท์เครื่องนั้นแม่งแบตหมด ไม่มีที่ชาร์จเลย
ขณะนี้ก็เวลาประมาณสักห้าหกโมงครับเพื่อนๆดู หมอก ปกคลุมหมดนะครับ
ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้ากว่าแล้วจะหกโมงแล้ว อันนี้ผมก็ ชงกาแฟ นะครับ เดี๋ยวตอนเช้านะครับก่อนกลับ ไปชลบุรีเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมทะเลหมอกนะครับ ในจุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ อันนี้ก็ชงกาแฟนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง pinya story นะครับ คนชลพาเที่ยวนะเที่ยวไปทั่ว เพื่อเป็นกำลังใจกับผมได้ทำทริปใหม่ๆออกมานะครับ ทริปหน้าจะไปเที่ยวไหนก็ต้องกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราไปดูวิว สวยๆกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ของอุทยานแห่งชาติ ทองผาภูมินะครับ ใกล้ๆกับปิล๊อกนะครับ ห่างกันแปดกิโลนะครับ เพื่อนๆ ถ้าจะมาเที่ยวก็มาพัก กางเต็นท์ในอุทยานทองผาภูมิได้นะครับ จะมีวิว ทะเลหมอก ค่าเข้าอุทยาน ค่ากางเต็นท์ ค่ารถก็รวมมาแล้ว ถ้ามอไซค์นะครับ เก้าสิบบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวเนยกูดดอยนะครับ เพื่อนๆ ผมจะพา เดินลงไปดู ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้านะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ประมาณสักหกโมง ตรงนี้เขาเรียกจุดชมวิวเนินกูดดอยนะครับ อยู่ที่อุทยานทองผาภูมินะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวกันก็ มาเที่ยวปิล๊อกก็มาพักค้างกันได้ที่อุทยานเนี่ยนะครับ บรรยากาศดีครับยามเช้า ถ้าฝนตกนี่ตอนบ่ายๆหมอกก็มีครับ
น้องเผาพี่ซักผ้าเลย
ก็บรรยากาศมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแยะ ก็เดี๋ยวผมจะกลับชลบุรีแล้วครับ ก็ ฝากกดติดตาม ช่อง pinya story คนชลพาเที่ยวด้วยนะครับ ทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหน ก็ต้องกดติดตามมันด้วยวันนี้ผิดพลาดประการใดผมทิดแพงนะครับ ทางช่อง pinya story คนชลพาเที่ยว ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง pinya story กันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ